ถ้าเกิดว่าพี่ก๊อตคิดอย่างนี้ก็พี่ก๊อตก็รอยี่สิบเอ็ดก็ได้เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นโลก็ต้องเอาคนอื่นขึ้นมาแทนอยู่ดี
ว่าไง
ไอเดี๋ยวตอนตอนช่วง Airdrop เนี่ยช่วงช่วงสามทุ่มเราเราจะไม่เล่นละ
อืม
เราจะหยุดเล่น Airdrop ก่อนเราจะเราเดี๋ยวช่วงไอ้เนี่ย Family Time เราก็จะกลับมาช่วยกันโถมงานเหมือนเดิมก็คือคนที่ขายยาอะไรต้องมาด้วย
อืม
แล้วก็ไอเรื่องที่ว่าเขาจัดสรรไว้ที่ว่างานรายอาทิตย์ อันนั้นก็ยังต้องทำอยู่ทั้งทั้งเคนทั้งพี่ดำเลยก็คือจกปูนใช่ไหม ส่วนขายยาก็หาเวลาขายเอา
อืม
อืมก็ถือว่าเป็นยังเป็นงานแก๊งอยู่
อ่ะสรุปไม่ไป airdrop ใช่ไหมถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไปโพคอปเปอร์ก่อน
ไม่ไม่ไป airdrop รอบนี้ปะ
ไม่ไม่รอบรอบรอบนี้จะเล่นรอบรอบท้ายท้ายไง
อ๋อคือหลังเที่ยงคืนไม่เล่นถูกไหม
ไม่เล่นแล้วอืม
โอเค
หรือถ้าเกิดว่าใครใครอยากจะเล่น airdrop ก็นุ่นอะไประบายอารมณ์เอาตอนเที่ยงเอา
หมายถึงก็
มึงพูดเหมือนมีใครตื่น มึงพูดเหมือนมีใครตื่น ตัวมึงอะ
วันนี้แม่
ตัวมึงหกโมงเช้าทุกวัน
หนูมา
โหป้าไม่ใช่หกโมงเก้าโมงด้วยซ้ำวันเนี้ย
สวัสดีครับผม
อันนี้ก็หาจังหวะเซ่
อ๋อสรุปก็คือวันนี้คือไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เสียเวลา
เล่นตอนรอบเที่ยงคืนครึ่ง
ไม่ รอบ
เล่นรอบนี้ดิ
แต่รอบต่อไปเที่ยงคืนน่ะไม่เล่น รอบเที่ยงคืนไม่เล่น
โอเคเล่นรอบสี่ทุ่มห้านาทีแต่ไม่เล่นรอบเที่ยงคืนครึ่ง
เอาละเอาไรส์กูแบบ
โอเค
เอาไปติดคุกกันได้ต่อนะ อีกสิบเอ็ดนาที มันจะทันไหมนะไอ้สองคนนั้นอ่ะ
ไม่รู้มัน
ถ้าไม่ถ้าไม่เกียร์ออกนอกเมืองไงก็ได้ครับผม เอาง่ายๆตอนเนี้ย
กูจะไปโพ
ขายออกนอกเมืองขายนอกเมืองชิวๆเลย
กูจะไปโพคอปเปอร์ให้หมดไง
อืมผมก็เหลือม้านี้ไม่เสียเลยนะ
เดี๋ยว
แต่ทองมันได้น้อยว่ะ
โอ้โห
เออ นี่ช่วงช่วงนี้ใครไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเข้าเข้ามาบ้างหมายถึงแบบติด โอ ซี หรืออะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆมีใครบ้าง
มึงดูมึงดูลาวันหยุดดีกว่า
ดูที่ลา
ต้องบอกว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมไม่อยู่ครับผม
อืม
ไม่ไม่ได้โกนะแค่ไม่ได้โกห้าวันแต่เดี๋ยวก็แอบเข้ามาแบบฟาร์มอะไรได้ส่งส่งเงินแกงได้ แล้วก็ไอของอะไรที่สั่งมาเลยผมก็ทำไปได้
เพราะว่าถ้าสมมติว่าแบบนี้เดี๋ยวจะมีการสลับตัวแล้วนะ
อืมอืม
อืมเดี๋ยวจะมีสลับตัวคนเข้าคนออก
อ้าวอ้าวเข้าใจเข้าใจ
อืม
ไม่คือแค่ผมผมอาจจะไม่ไม่เล่น airdrop แต่เรื่องเงินเรื่องอะไรผมสนได้หมด
เออ
ผมไม่อยู่นะ
ก็รับผิดชอบตัวเองอะถ้าเกิดว่าใครที่เดี๋ยวนี้นี่จะดูเอาเอง เดี๋ยวดูตามวันหยุดด้วยดูตาเดี๋ยวเช็คกับออสการ์ด้วยว่าใครส่งเงินช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าพูดถึงส่งเงินออสอ่ะวันนี้
พูดถึงส่งเงินพี่มานี่แค่นี้นะพี่ ไม่เอาของมาขายก่อนพี่
เพราะว่าตอนเนี้ยมันมันมันมีคนรอขึ้นสล็อตอยู่ แต่ว่าสล็อตที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะมันยังไม่เปิด เพราะฉะนั้นในเมื่อมันยังไม่เปิดเราก็จะเอาคนที่เขาพร้อมอ่ะ ทุกๆวันอ่ะ เข้ามาก่อน และคนที่ไม่ค่อยว่างอ่ะ ออกไปรอ
ไอ้บรมคุยกัน
ว่าไงออส
เอาจะถามเลขกระเป๋าจะจ่ายตังค์
กูไปซ่อมรถมาอยากให้รถใหม่มึงขับไปถูบ้าบออะไรเต็มข้างรถเลย
กระเป๋าเบอร์อะไรกระเป๋าเบอร์อะไรออส
ร้อยสี่สี่
โอ้ยไฟเอ็มเน่า
ร้อยสี่สี่
พี่ก๊อต
สนามบินเน่าใช่ไหมคะ
ก๊อตเข้ามาได้ไงอ่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมีการสลับตัวอย่างเงี้ย พี่พร้อมหรือเปล่าที่แบบว่าจะทำงานแก๊งไม่ไม่คุยตรงนี้เลยคุยให้แก๊งได้ยินด้วย
มานี่มานี่มานี่ อย่างแรกนะ พี่จะไม่เข้าไปถ้าเกิดพะโลต้องออก
อ๋อไม่ไม่พะโลไม่ได้ออกพะโลสลับคนอื่นคนที่มันไม่ค่อยว่างกันนะโลพูดไปงั้นแหละ
ไม่ไม่ไม่ส่วนสลับส่วนสลับคนอื่นน่ะเราต้องไปถามคนอื่นก่อนเพราะว่า
ไม่ค่ะพี่
เข้ามาฟังพี่ก่อนพี่อ่ะเข้ามาตอนที่ทุกคนน่ะมันอยู่ในแก๊งกันครบแล้วแล้วถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งมันต้องออกไป
ถ้าถ้าพี่ฟังฟังก่อนนะฟังนะ ถ้าเกิดว่าพี่ก๊อตคิดอย่างนี้ก็พี่ก๊อตก็รอยี่สิบเอ็ดก็ได้เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นโลก็ต้องเอาคนอื่นขึ้นมาแทนอยู่ดี
ไปถึงคนอื่นคือ
มันมีคนรอที่จะเข้าอีก มันไม่ใช่แค่พี่ก๊อตคนเดียวไงพี่โลเอาจะเอาคนที่เขาพร้อมเข้ามาเพราะอย่างบางคนนะมันติด โอ ซี มันก็ต้องสลับพี่แก๊งมันต้องไปต่อ
อืม
ถ้าเกิดว่าแบบพี่พี่จะมามัวคิดแบบอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้อะมันโลว่ามันมันช้าไปสำหรับโลนะ
ไม่พี่กลัวว่าพี่กลัวว่าถ้าเกิดต้องเอาคนอื่นออกไปอ่ะมันก็จะรู้สึกไม่ดีไงนึกออกปะ
มันรู้สึกไม่ดีแต่เขาก็ต้องเข้าใจพี่ เพราะว่าตอนที่ก่อนจะเข้าแก๊งมาคือทุกคนแม่งพร้อมทุกคนโอเค แต่พอถึงเวลามันมันเป็นอย่างนี้มันมันมันก็ไม่ได้ไงเข้าใจนะเรื่องงาน โอ ซี หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือในเมืองมันก็ต้องไปต่อ
แล้วอย่างนี้มีคนที่ที่โลมองไว้ว่าโลจะเอาออกไปกี่คน
ยังยังไม่ได้คุย แต่โลจะถามพี่เนี่ยพี่ไม่ต้องไปมองคนอื่นเลยพี่เอาตัวเองก่อนว่าถ้าเกิดพี่เข้ามาพี่พร้อมแบบจะพร้อมพร้อมแบบอันนี้กับแก๊งหรือหรือยัง เพราะว่า
พร้อมกับแก๊งคืออะไรอ่ะ
เพราะว่าการการการที่พี่จะเข้ามาอยู่ในแก๊งเนี่ยคือเวลาส่วนตัวพี่แทบจะไม่มีเลยนะเพราะทุกอย่างมันต้องเป็นแก๊งหมดสำหรับเออตอนเนี้ยที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ยนะ พี่จะโอเคไหม
หมายถึงว่าเวลาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ช่วง Family Time มันก็สามทุ่มถึงเที่ยงคืนอย่างเงี้ย แล้วก็มีของส่งรายอาทิตย์แล้วก็ คือตอนนี้ทุกคนเขาจะโลพยายามที่จะทำให้เขาอะ เอาแก๊งก่อนเป็นอันดับแรกไม่ใช่เอาแต่ตัวเองอะไรประมาณนี้
อ่าฮะ ก็ถ้าเกิดส่งส่งห้าพันส่งห้าพันหรือส่งของอะไรพวกเนี้ยพี่ว่าถ้าเกิดทำช่วงแบบช่วงช่วงบ่ายๆเย็นๆนะก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งถ้าเกิดจะทำจริงอ่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้แก๊งมันก็เป็นหนี้พี่
อือหือ
อืมถ้าเกิดพี่พร้อมที่จะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันก็เวลคัม
<laughs> ชวนมาชวนมาใช้หนี้เหรอ
มันก็ไม่ได้ชวนมาใช้หนี้แต่พี่เข้ามาในจังหวะที่มันเป็นหนี้ไง
ก็เข้ามาช่วยได้อะเข้ามาช่วยได้แต่แต่คงจะแบบไม่ได้เป็นลักษณะของการฟาร์มเงินฟาร์มเงินแล้วไปช่วยมันก็คงต้อง
อ๋อไม่
ทำงานงานดำงานเดิมอะไรอย่างงี้ดีกว่าเปล่ามันน่าจะได้เยอะกว่า
มัน มัน มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่อย่างงานดำอ่ะคือพี่ดำอ่ะอยู่ในโซนงานดำที่โลเลือกเข้าไปให้ทำ คือขายยาเขาก็ต้องขายขายแล้วให้แก๊งแต่เขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องส่งของรายอาทิตย์อยู่ Family Time เขาก็ต้องไปทำอยู่
อ่าฮะ
คือทุกคนจะเท่าเทียมกันหมดทุกคน งงไหมพี่ อารมณ์แบบมันมันมีหน้าที่ของมันในในแก๊งอ่ะมันก็ต้องต้องทำเพราะว่า โลอยากให้แบบเข้ามาอยู่ในแก๊งแล้วคือ แก๊งก็ต้องเป็นหลักอะพี่ เรื่องตัวเองจะลองจากแก๊งอยู่แล้ว
เข้าใจแหละ
อืมเพราะว่าถ้าถ้าสมมติว่าพี่พี่คิดว่าแบบ
แต่เราก็ต้องอย่าลืมนะว่าแบบเราต้องพยายามทำให้แบบ ให้ตัวแก๊งเออเขาเรียกอะไรอ่ะให้ให้พี่ๆน้องๆที่อยู่ในแก๊งแบบ รู้สึกแบบ happy กันหมดอ่ะแต่อันนี้พี่เข้าใจนะอันนี้เป็นเป็นเป็นส่วนของโลอ่ะ
อืมก็ทุกคนถ้าก็คือที่ที่โลทำแบบนี้ทุกตอนนี้คือทุกคนก็โอเคที่ที่จะทำตามแบบอย่างนี้นะ
อืม
อืมเพราะว่าเมื่อกี้เท่าที่คุยกันเขาก็เห็นด้วยกัน
ทำได้ไม่มีปัญหาหรอก หาหรอกแต่แต่แต่พอดีเมื่อกี้นี้ที่อุ้มออกมาก่อนเพราะว่ากลัวแบบถ้าเกิดไปแบบพูดเพราะว่าต้องเอาเอาใครออกเงี้ยมันจะรู้สึกเดี๋ยวจะรู้สึกไม่โอเคไงเลยมาคุยกับโลก่อน
อืมแต่ถ้าเกิดว่าพี่พี่บอกโลมาว่าพี่ยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยคือก็คือยังไม่พร้อมนะเพราะว่าโลกลัวว่าถ้าสมมติว่า พี่ยังไม่พร้อมแต่พี่เข้ามาแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาไงพี่
จริงๆอ่ะถ้าเกิดคำว่ายังไม่พร้อมของพี่นะมีเพียงอย่างเดียวคือพี่อ่ะจะต้องทำของส่วนตัวเพราะว่าพี่อย่าลืมว่าพี่เข้ามาเนี่ยคือพี่แม่งเป็นศูนย์เว้ยโล
อืม
ทั้งไม่ว่าจะเรื่องของรถไม่ว่าจะเรื่องของตู้เรื่องอะไรเงี้ยนึกออกปะ
อืม
คือเราทำเราทำไล่คนอื่นเขาอะแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ไม่ได้เข้ามาก่อน เขาเรียกอะไรไม่ได้เข้ามาทันกาชาด้วยพี่ไม่ได้มีกาชาไม่ได้มีอะไร
อย่าง เนี่ยตอนแรกอะถ้าสมมติว่าพี่มาเข้าระบบแก๊งตั้งแต่แรกคือยังไงแก๊งมันก็ต้องช่วยพี่เพราะลำพังโลคนเดียวอะตอนเนี้ยโลอะไม่สามารถช่วยพี่ได้เพราะว่า โลอะมีหนี้หนี้ในแก๊ง คือทุกสิ่งทุกอย่างที่โลมีอะแม้กระทั่งเงิน โลก็ ออกกับแก๊งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยโลก็เลยไม่มีที่จะ support พี่ในตรงนี้
ไม่มีปัญหาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจเลย
แต่ แต่ แต่แต่ตราบใดอะที่ทุกคนน่ะมันเข้ามาอย่างไอเคนนะเพิ่งเข้ามาโลก็จะให้รถมันนะแต่มันไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ช่วยกันน่ะมันเป็นระบบหมุนหมุนเวียนภายในแก๊งเนี่ยแหละพี่มันไม่มีใครทิ้งใครหรอกอย่างอาวุธก็จะตีให้แต่แค่ว่ามันก็ต้องรอเพราะว่า เราเรายังไม่มีของพอที่จะ support ในตรงนั้นมันก็ต้องดูเป็นตามลำดับไปอะทุกอย่างอะมันพอมันอยู่ในระบบแก๊งแล้วอะ
อืม นั่นแหละไม่ต้องไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดเรื่องนี้เลยว่าต้องมา support พี่อะไรเงี้ยเพราะว่าที่พี่แบบพยายามทำก่อนจะเข้าแก๊งอ่ะก็เพราะพี่ไม่อยากให้ให้มีการ support อะไรพวกนี้แหละ
มันพี่จะคิดอย่างนี้ไม่ได้ไอ้เรื่องที่ว่าไม่ต้องมาคิดที่จะ support พี่พอพี่พูดอย่างเงี้ยแล้วมันมันก็จะกลายเป็นว่าพี่คนเดียวไงพี่มันไม่ได้มันไม่ได้รวมกับแก๊งอะนึกออกปะ
อ้าวก็พี่ยังไม่ได้อยู่แก๊ง
ไม่ก็พูดให้ฟังพูดให้ฟัง
อืม
ถ้าเกิดว่าพี่เข้ามาแล้วมันมันก็ต้องมีพี่รวมอยู่ในแก๊งด้วยไม่ใช่ว่าพี่ไปแค่คนเดียวถูกปะ
อืม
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 เพราะว่าถ้าสมมติอ่ะเข้าเข้าแก๊งไปปุ๊บพี่มัวแต่มานั่งเกรงใจเอ้ยไม่ต้องแบบมา support พี่พี่ยังไม่เอาให้คนอื่นไปก่อนเลยหรือว่าเดี๋ยวพี่หาเองได้อันเนี้ยถ้าพี่แบบมีมีความคิดพวกนี้อยู่อ่ะมันคือพี่คนเดียว
อ่าฮะ
เข้าใจเข้าใจโลใช่ไหม
อ่าฮะโลว่าไงก็ก็ตามนั้นแหละ
อืม แล้วมันมีเรื่องอะไรอีกวะที่โลยังไม่ได้บอกพี่
ไม่รู้อะ
นึกไม่ออก
เอาว่าของโลอะของส่วนพี่อะโลว่าไงพี่ก็ว่าตามโลอะอะ
ได้ เออโอเคก็เดี๋ยวว่ากันพี่
โอเค
ไป
ไปไป